เรากำลังอยู่ในกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ วิศวกรที่มีทักษะเชิงเทคนิค เป็นที่ต้องการของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่า การเชื่อมโลกดิจิทัลไร้พรมแดนในปัจจุบันและอนาคต ทำให้งานวิศวกรไม่ได้ถูกจำกัดแค่หน้าที่เชิงเทคนิคเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเป็นวิศวกรแนวใหม่ที่ปรับตัวได้ทันกระแส
หลักสูตรโลจิสติกส์ของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นนะครับ เราออกแบบ หลักสูตรมานะครับ เพื่อที่จะสร้าง วิศวกรนะครับที่มีแนวคิดเชิงระบบนะครับ สามารถประมวลผลนะครับ ออกแบบระบบนะครับ แล้วก็ปรับปรุงการทำงาน โดยใช้แนวคิดของโลจิสติกส์ สร้างบัณฑิตเพื่อที่จะเป็นบุคลากรในด้านโลจิสติกส์นะที่มีความพร้อมตามมาตรฐานตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพโลจิสติกส์
หลักสูตรวิศวกรรมโลจิสติกส์ เป็นหลักสูตรที่ออกแบบผ่าน สาม องค์ความรู้หลัก ด้านอุตสาหกรรม ด้านโลจิสติกส์ ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม
ศาสตร์ด้านวิศวกรรมอุตสาหการนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ Integrate Engineer นะครับ ซึ่งจะเป็นศาสตร์ที่จะทำให้น้องๆนะครับได้มองนะครับสิ่งต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดการโรงงานนะครับ บวกกับเรื่องของความรู้พื้นฐานด้านวิศวกรรมนะครับ ให้กว้างขึ้นแล้วก็คิดเป็นระบบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตด้านการบริหารดูเรื่องจุดคุ้มทุน นะครับ แล้วก็เรื่องของความสูญเปล่าต่างๆนะครับ
ในยุคของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ หรือในยุคของ Smart City ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าภาคธุรกิจนะคะ จะต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ตัวอย่างรายวิชานะคะ ก็อย่างเช่น Global Logistics and Supply Chain Strategy หรือไม่ว่าจะเป็น Innovation Management in Supply Chain ค่ะ ตลอดจนนะคะ เราก็ได้เน้นถึงการเป็นผู้ประกอบการทางด้านโลจิสติกส์ด้วยค่ะ ในส่วนของโลจิสติกส์ สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในภาคอุตสาหกรรมค่ะ ทางหลักสูตรของเรานะคะ ก็ได้ออกแบบรายวิชา โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยด้วยค่ะ
นอกจากเนื้อหาที่เข้มข้น เรายังจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่สร้างทักษะในด้านอื่นๆ ผ่านรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเชื่อว่าการเรียนรู้ผ่านรูปแบบการลงมือปฏิบัติ จะทำให้เกิดประสบการณ์และสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นได้ เราเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นกันเอง และดูแลกันในทุกเรื่อง หลักสูตรวิศวกรรมโลจิสติกส์จะเสริมเติมทักษะและกระบวนการคิดแบบวิศวกร ให้คุณสามารถออกไปสู่โลกการทำงาน ในสายงานโลจิสติกส์หรือก้าวข้ามสายงาน ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน ก็จะมั่นใจได้ว่า จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลง และก้าวเป็นผู้นำได้ในทุกสายงาน Transform your future. Achieve your engineering goal. วิศวกรรมโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น